จีนสักคำเดียว เดินไปชายทะเลก่อนครับ โอ้ตึกนี้ตึกใหญ่สูงเลยครับเนี่ย ทำเครนขึ้นไปยึดกับตัวตึกไปเรื่อยๆฮะถึงข้างบนเลย หนึ่งตึกสองตึกติดกันฮะ ตึกว่างเปล่ายังทำไม่เสร็จ จะตกซะแล้วครับ ตรงนี้ก็มีรถเข็น แล้วก็มีร้านอาหารเห็นทะเลแล้ว ร้านอาหารเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง ป้ามีผ้าคลุมสีแดงๆเลย เหมือนกับหรูๆนี่ก็ตึก หนึ่งสองสามสี่ ตึกว่างเปล่าที่ยังสร้างไม่เสร็จเยอะนะครับ อ๋อน่าจะเป็นจริงตามข่าวครับเขาบอก หนึ่งพัน กว่าแห่งที่ต้องหยุดการสร้างไป